พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
ฟังพระวาจาในสัปดาห์ที่สองเทศกาลมหาพจน์ เตือนใจเราว่า ความเชื่อเพียงน้อยนิดยังเคลื่อนภูเขาได้ แล้วทำไมความเชื่อที่ยิ่งใหญ่จะให้รางวัลที่เกินคาดไม่ได้ การแสดงพระองค์อย่างรุ่งโรจน์ของพระเยซูเจ้ากำลังบอกเราให้ได้เรียนรู้ที่จะกลับใจเสียใหม่ เราต้องเปลี่ยนจากการดำเนินชีวิตที่ทำตามเพียงเหตุผล แต่ไม่ได้สอดคล้องหรือถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าคริสตชนต้องดำรงชีวิตในความเชื่อ เราต้องมีความเชื่อเหมือนที่อับราฮัมที่พร้อมอุทิศทุกสิ่งเพื่อติดตามพระเจ้า ดังนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าปัญหา หากใช้เพียงความคิดของตนก็จะสับสน เราจึงเห็นอับราฮัมวางชีวิตของท่านให้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้า และปฏิบัติตามด้วยความวางใจ ในพระวรสารพระเยซูเจ้าทรงกระทำสิ่งที่เกินจากสติปัญญาของมนุษย์จะทำได้ พระองค์ทรงให้เห็นการเปลี่ยนไปของพระวรากายอย่างรุ่งโรจน์ จนทำให้บรรดาศิษย์เกิดความรู้สึกทั้งกลัว และเป็นสุขจนอยากจะอยู่ที่นั่นตลอดไป พระองค์ทรงใช้ช่วงเวลานี้นำเขาออกไปจากความปกติในชีวิต ให้ได้เห็นถึงความรุ่งโรจน์อย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน และไม่อาจเป็นไปได้ในปัจจุบัน เพราะสิ่งที่พวกเขาได้เห็นเป็นภาพสะท้อนของพระอาณาจักรพระเจ้า ที่พระเยซูเจ้าทรงแสดงให้ได้เห็น ตามที่พระองค์ทรงประกาศถึงในเวลาที่พระองค์ทรงเริ่มเผยแพร่ศาสนา เผยแพร่พระอาณาจักรของพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงชักชวนให้กลับใจเสียใหม่ ออกจากความคิดแบบเดิมๆ ที่คิดด้วยเหตุผลและเป็นไปตามประสามนุษย์ในการติดตามใครสักคน อย่างที่ศิษย์ของพระองค์คิด พวกเขาคงคิดไม่ถึงว่าจะพบอะไรพิเศษ แต่พระเยซูเจ้าทำให้ทุกคนได้เห็นและก้าวไปสู่คุณค่าที่สูงขึ้นก็คือ ความรุ่งโรจน์ที่ไม่เคยพบมาก่อน และมีความสำคัญที่สุด พระองค์ทรงเชิญเราไปสู่พระอาณาจักรของพระองค์ ที่พระองค์ทรงทำเครื่องหมายให้ได้เห็น และทำให้รู้ว่าพระองค์เป็นใคร เพื่อจะได้ติดตามไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกร้องความเชื่อ เพราะสิ่งที่เปโตร ยากอบ และยอห์นได้สัมผัส เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ไม่ได้เป็นไปโดยธรรมชาติ เหตุการณ์ที่สำคัญคือเสียงที่บอกว่า ผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา จงฟังท่านเถิด พระเจ้าทรงบอกเราว่าการจะได้เข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ เรียกร้องความประพฤติที่จะต้องเป็นไปตามพระประสงค์ ที่หลายครั้งก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยากลำบาก เพราะเรียกร้องให้มีการมอบตัววางใจอย่างเต็มเปี่ยม และต้องซื่อสัตย์ต่อพระองค์เสมอไป เราต้องเสียสละตนเองอย่างยิ่ง เพราะต้องทำโดยไม่พึ่งพาหรือไปตามหลักเหตุผลตามภาษามนุษย์เท่านั้น แต่ต้องมีความเชื่อสูงสุดอย่างอับราฮัม สิ่งที่เราต้องนำมาไตร่ตรองด้วยก็คือ พระเยซูเจ้าตรัสสั่งเขามิให้เล่าเหตุการณ์ที่เห็นให้ผู้ใดฟัง จนกว่าจะได้เห็นการกลับมาของพระองค์ เพราะคนที่จะเข้าใจเหตุการณ์นี้ได้ ต้องวางใจในพระองค์เต็มที่ จึงจำเป็นที่พวกเขาจะต้องได้เห็นการกลับคืนชีพของพระองค์ก่อน เพื่อเป็นการยืนยันในการมีชีวิตใหม่ ที่มีความแตกต่างจากชีวิตแบบเดิม และถือว่าเป็นการเรียกให้ออกจากสภาพการ หรือความพึงพอใจแบบเก่าที่ไม่ยั่งยืน ด้วยการกลับใจใหม่เท่านั้น หากเรายังจำพระวาจาที่ว่า พระอาณาจักรของพระเจ้ามาใกล้แล้ว จงกลับใจและเชื่อข่าวดีเถิด เราก็ต้องทำให้ความเชื่อของเรามุ่งไปยังพระเจ้าอย่างเต็มกำลัง เพราะการอยู่กับพระองค์จะทำให้เรามั่นคงเข้มแข็ง อย่างที่นักบุญเปาโลเขียนบอกถึงคริสตชนที่กรุงโรม เพื่อให้ดำเนินชีวิตที่ไม่บกพร่อง และได้อยู่ในพระองค์ และเมื่อมีพระองค์แล้วใครจะสามารถขัดขวางต่อสู้เราได้ เราผ่านพ้นทุกสิ่งได้ แม้ภายนอกจะดูมืดมิด อย่างประสบการณ์ของอับราฮัม แต่เมื่อซื่อสัตย์มั่นคงในความเชื่อก็ผ่านได้ หรือเราก็จะได้รับประสบการณ์อย่างอัครสาวก ที่ได้สัมผัสช่วงเวลาแห่งแสงสว่างและสิริรุ่งโรจน์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ซื่อสัตย์มั่นคงในการดำเนินชีวิตตามความเชื่อ โปรดประทานแสงสว่างส่องนำทาง เพื่อให้เราได้ทำหน้าที่ต่างๆอย่างดี เพื่อเราจะได้เหมาะสมกับความรุ่งโรจน์ในพระอาณาจักรสวรรค์
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อพระรับศีลแล้วนั้น เป็นชีวา หันพระบารมี ข้าแต่พระเจ้าความลับของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด